เรา เราว่าเราไปด้วยกันไม่ได้ว่ะ
แต่
เราเลิกกันเถอะ
เราคงเลิกกับเธอไม่ได้อะ
เพราะจริงๆเราคือบอลเพื่อนสนิทของพีทยังไงล่ะ
เราก็ไม่ใช่ลุง แต่เราคือเจน เพื่อนสนิทของลุงที่ถูกส่งมาเพื่อลองใจ
เฮ้ย
ผมก็ไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟ
แต่คือประธานบริษัท
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์นี่คือรายการทีวี
หักมุม เพราะนี่คือความฝันของเจน ที่เป็นผี
แต่เจนไม่ใช่ผี เพราะเราคือฝาแฝด
และทั้งหมดนี่คือโฆษณามือถือ ที่อยู่ในโฆษณาบันบันอีกทีหนึ่ง
ที่ไม่อร่อยไม่ต้องไปซื้อ
ชิบหายแล้วก็ลองกินดูก่อนสิ อ่ะเป็นไง โดนขนมถั่วลันเตาอบกรอบไป <laughs> เปิดเพลินแล้ว เส้นเด้งเลยเป็นไง ชีวิตวัยรุ่นกินขนมก็อร่อยอ่ะ บันบันอร่อยมันเหนือความคาดหมาย